ภาพนี้นะครับเป็นหนึ่งในภาพถ่ายที่เรียกได้ว่าน่าเศร้าที่สุดภาพหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะมันเป็นเรื่องราวจริงนะที่เกิดขึ้นในประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ ซึ่ง 2 คนข้างบนนี้นะครับเป็นชายวัย 19 ปีกับชายวัย 21 ปีนะครับ โดยที่ทั้งสองคนนะครับได้ขึ้นไปซ่อมกังหันลมนะ ซึ่งไอ้กังหันลมก็จะเป็นกังหันลมที่แบบเอาไว้ผลิตพลังงานไฟฟ้าใช่ไหมครับ ทีนี้คือพอทั้งสองคนเนี่ยขึ้นไปซ่อมด้านบนแล้วปรากฏว่าจู่ๆก็ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นนะครับ จึงส่งผลทำให้พวกเขาทั้งคู่เนี่ยไม่สามารถลงมาจากกังหันลมนี้ได้นะครับ แล้วจนสุดท้ายเนี่ยก็มีการเข้าไปช่วยเหลือใดๆนะครับ แต่ทั้งคู่เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะได้รับการช่วยเหลือได้สำเร็จ แล้วก็ได้จากไปอย่างน่าเศร้านะครับ โดยที่วินาทีสุดท้ายที่ถูกถ่ายไว้ได้เนี่ยก็คือภาพถ่ายนี้นั่นเอง โดยที่ทั้งสองคนนะครับก็เหมือนกับกอดกันเหมือนเป็นการร่ำลาครั้งสุดท้ายในระหว่างการที่เป็นเพื่อนกันนั่นเองนะครับ ก็เรื่องราวนี้เนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นเรื่องราวที่น่าเศร้าอีกหนึ่งเรื่องราวเลยนะที่ไดมอนด์นำมาเล่าให้กับทุกคนฟังในวันนี้ เพื่อนๆที่คิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้นะครับก็มาคอมเมนต์พูดคุยไดมอนด์ได้ด้านล่างนี่เนาะสำหรับวันนี้ก่อนจะลาไปถ้าเพื่อนๆที่ชอบเรื่องราวที่น่าสนใจแบบนี้ก็อย่าลืมกดปุ่มหัวใจไว้ด้วยที่สำคัญนะครับกดปุ่มติดตามจะได้ไม่พลาดเวลาที่ไดมอนด์ลงคลิป EP ใหม่แบบนี้นะครับ